แดดไหม โอ้ สะท้อนแสงพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันพฤหัสบดี โอ้ย สะท้อนแสง สิมาถ่ายบรรยากาศข้างบ้านให้เบิ่ง เพราะว่ามื้อนี้รู้สึกว่ามันร้อน 26 องศา เบิ่งต้นบักนาว ยังบ่ทันลงสวน ข้างเฮือนผู้ข้านี่แหละจ้ะ เห็นบ่ ร้านนวดก็ปิดพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ เพราะว่าโคโรนามันเป็นพิษ เดี๋ยวสิไปถ่ายเบิ่งผักให้เบิ่งอยู่ในแบ็คเฮาส์ เนี่ยร้านนวดผู้ข้า แต่ว่าถูกปิดไปแล้ว เพราะว่ามันโคโรนา รถไถ เครื่องตัดฟืนของคุณสามีจ้ะ โอ้ มันสะท้อนแสง นี่คือฟืน ฟืนไว้อันดังตอนหน้าหนาว เห็นบ่ อยู่ในอันลังบักใหญ่นะ ฟืนเต็มดิน ฟืนนี่จ้ะ เนี่ย ชาวไร่ชาวนาบ้านเขาเป็นซี้ละ ต้นไม้กำลังผลิใบเต็ม หน้าฟรีลิ่ง คุณสามีกำลังสิไปเอาถังน้ำ <laughs> Wart nee, bau nicht, ich Traktor.
Nee, kein Nummernschild.
Warum? Nein, nicht Nummer. Nicht bei dir. Ich guck mal nach Werkhaus, gell?
Ja, guck.
Ja. ถังน้ำด้วยจ้า นี่ถังน้ำ นี่เฮือนสำหรับ แต่ปกติสิไว้ปิกนิก ว่าตอนนี้ไว้ใส่ของสำหรับเฮ็ดสวน คันเป็นบ้านเฮานี่ก็สิแม่นเฮือนน้อยหลังหนึ่งพู้นล่ะ มีแต่ของสำหรับสวนเต็มอาญะอยู่ อันนี้ปุ๋ย แว็กเฮา อันนี้เรือนชาม แต่ว่าบ่ดีดอก อันนี้ของใหม่ อันของเก่าเป็นกระจกพังไปแล้ว ที่ดินไว้สำหรับแปลงผัก บ่ทันได้ไถ โอ้ย ก็ปิดปากเว้าบ่ถนัด เบิ่งต้นไม้นี่กำลังออกใบไม้งามๆ เนี่ย ผักชำอยู่ในเรือนชำ สิลงสวน อากาศก็ร้อนอยู่ แต่ว่ายามมื้อแลงบ่ทันคงที่ อันนั้นผักหอม ผักหอมแดง หอมแบงนั่นแหละ เอามาจากเมืองไทย เอามาปลูกไว้กิน อันนั้นบ่แม่นแกลบเด้อนั่นจ้ะ เป็นหยังเกาะ เศษฟืนที่เขาตัดนั่นน่ะ มันเป็นเศษ สิมาไว้โรยผัก เนี่ย ต้นบักพริก ตายแล้วบ่ตายแล้ว <laughs> เพราะว่าเอายกขึ้นยกลงหลาย ถืกกับอากาศ มันก็เลยไป อันนี้เป็นต้นตังโอเด้อนี่ เพราะว่าเดี๋ยวสิเอาไปแปะให้มันต้นใหญ่กว่านี้ก่อน ปลูกใส่กระถางแบบนี้ สิลง เบิ่งแหน่ อันนั้นเบี้ยเขียวๆ นั่นแม่น อันนี้แม่นเบี้ยนั่นเด้อจ้ะ เบี้ยกะหล่ำ น้อยๆ บ่ทันใหญ่ อันสลัด อันนี้โหระพานี่แม่นชำกับยอดเด้อนี่ ซื้อเป็นกำมาแล้วมาชำกับยอด บ่ได้หว่านเลยจ้ะนี่ อันนี้ก็คะน้า บักพริก อยู่ในเรือนชำ เมื่อวานปลูกผักคะน้าอยู่หน่อยหนึ่งพู้น เห็นบ่ อันนี้แม่นฮิมแบเด้นี่ กำลังออกดอก จักหน่อยก็ได้กินหน่วยฮิมแบ มีแถวหนึ่ง กินด้วยแหละ แอบแบก็อยู่เทิงพู้น อยู่เทิงเฮือน นี่ ที่อยู่ข้างเฮือนมีแค่นี้ แต่ว่าอยู่เทิงพู้นหลาย สำหรับปลูกผักนะ อันนั้นหว่าน เดี๋ยวค่ำๆ จั่งสิมาแปะใหม่ แปะคะน้าหน่อยหนึ่งแล้ว นี่แหละจ้ะ ข้างเฮือน คนข้างบ้าน เขาเฮ็ดกำแพงแบบนี้แหละ อยู่บ้านเยอรมัน แบบนี้แหละจ้ะ ฟืน เห็นบ่ นั่นเฮือนหลังหนึ่งของสามีผู้ข้าให้คนเช่า ของเขาเด้อ บ่แม่นของเฮา สำหรับผู้ข้าบ่มีจักสลึง <laughs> บ่ได้หยังจักสลึงนำผัวดอก แค่ว่าได้อยู่ได้กิน เราไม่มีสิทธิ์จะได้อะไร เนี่ย บ่ได้หวังหยังเบิด หวังแต่แค่ว่าได้อยู่ได้กิน มีอยู่มีกิน บ่อดบ่อยากก็พอ แค่นั้น แค่นี้ล่ะจ้า คลิปนี้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันนกพิราบที่เขาเลี้ยงไว้ อยู่ที่ของสามีอีฉัน Guck gar nicht, gell? Hallo? Guck gar nicht, gell? <laughs> Ich guck nur เต่า นก เบิ่งนกดู เขาเลี้ยงอยู่ใน นกพิราบ เบิ่งอยู่ในกรง ของหมู่เขามาฝากเลี้ยงอยู่ในบ้านของผู้ข้านี่แหละ กับสามี เห็นบ่ เขาเลี้ยงแล้วเขาก็ โอ้ โอ้ เก็บ เพิ่น นั่น เสียงแทรกเตอร์ เสียงรถแทรกเตอร์ เพิ่นสิไป